นักแข่งรถหวังอี้ป๋อคว้าที่ 2 การแข่งขันอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาล GTCC 2025 ที่สนามแข่งรถนานาชาติหนิงโปค่ะ ต้องบอกว่าทั้งหล่อและเก่งจริง ๆ ค่ะ ได้ขึ้นโพเดียมอีกครั้งแล้วสำหรับหวังอี้ป๋อนะคะ ในบทบาทของนักแข่งรถ ซึ่งสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามีอุปสรรคพอสมควรค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศนะคะ ที่มีฝนตกอยู่ตลอดทำให้ในวันก่อนการแข่งขันค่ะ น้องป๋อนะคะ ได้เกิดอุบัติเหตุจนรถหมุนเลยนะ เนื่องจากน้ำที่ขังในสนามแข่งค่ะ แต่น้องนะคะก็ยังมีสติค่ะสามารถควบคุมรถไว้ได้ จนในวันแข่งขันนะคะ น้องป๋อและคุณฟางจุนวีก็สามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ คว้ารองชนะเลิศมาครองได้สำเร็จนะคะ ก็ต้องบอกว่าในครั้งนี้นะคะ น้องป๋อเนี่ยมาในลุคผมยาวหน่อยๆนะคะ คือหล่อมากๆค่ะ ถึงแม้น้องจะบอกนะคะ ว่าในสนามแข่งเนี่ยมีแต่ความเร็ว แต่เราเนี่ยก็อดหวีดน้องไม่ได้จริง ๆ ค่ะ และที่หล่อไม่แพ้กันก็คือรถแข่งเบอร์ 85 ของน้องนะคะ ที่มาในลายน้องงูเขียวค่ะ มีเขี้ยวด้วยนะ คือเท่ไม่ไหว ยังไงนะคะ เราก็มารอการแข่งขันในสนามต่อไปของน้องป๋อกันได้เลยนะ เพื่อนๆถูกใจความเก่งและความหล่อของน้องป๋อกันไหมยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ